เรือรักกระดาษ เรือรักกระดาษ คลื่นสาดในสายมายา โลกีบังตา บังใจอ่อนไหวไว้เอ็น วาวาสุขสม ไม่นานก็ล่มสลาย อยากจูบลูบกาย ไขว่คว้าได้เพียงรูปเงา ห่างกัน แปรผันบอกรักคนอื่น ข้ามคืน หยิบยื่นความสาวให้ชม ดอกไม้ขึ้นแรงล่อแมงตัวผู้มาชม แรกล่างสุขสม ดอมตรมเพื่อรักจริง ยามรักนี้จาก รักฝากปวดร้าวนานา เก็บซ่อนน้ำตา เย็นชากับรักลวง รักแสนสุดห่วง รักลวงรู้ตัวเมื่อสาย เสน่ห์เลือนกาย เสพได้แค่เพียงกามา ห่างกัน แปรผันบอกรักคนอื่น ข้ามคืน หยิบยื่นความสาวให้ชม ดอกไม้กลิ่นแรงล่อแมงตัวผู้มาชม แหลกล่างเสพสม ยอมตรมเพื่อหารักจริง ยอมรักนี้จาก รักฝากปวดร้าวนานา เก็บซ่อนน้ำตา เย็นชากับความรักลวง รักแสนสุดห่วง รักลวงรู้ตัวเมื่อสาย เสน่ห์เลือนกาย เสพได้แค่เพียงกามา